สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะผู้หญิงในวัยทำงานอย่างเช่นพวกเราเรานี้นะคะ เมื่อเวลาที่เรามีบุตรแล้วเราคลอดบุตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว การที่เราจะเลี้ยงดูบุตรด้วยน้ำนมของตัวเราเองนั้นนะคะ เรามีวิธีการอย่างไรค่ะ เพราะว่าเมื่อเวลาเรามีบุตรแล้วเรากลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะมีวิธีเก็บน้ำนมเนี้ยให้ได้คุณภาพกันอย่างไร วันนี้เรามีคำตอบค่ะ
ในเรื่องของ ปัจจัยนะคะที่ทำให้แม่ให้นมลูกนะคะสำหรับหญิงวัยทำงานนะคะปัจจุบันเราก็ทราบว่าหลายท่านนะคะส่วนมากเนี่ยเราก็จะทำงานกันนะคะถึงแม้เราจะมีลูกนะคะเราก็ต้องทำงานนะคะเพราะฉะนั้นมีหลายปัจจัยมากเลยค่ะที่จะทำให้แม่ที่ทำงานเนี่ยไม่สามารถจะให้นมลูกได้นะคะสาเหตุของของการกลับไปทำงานเนี่ยเป็นสาเหตุหลักอันหนึ่งที่ทำให้เราไม่สามารถจะให้นมลูกไปจนถึงครบหกเดือนได้นะคะซึ่งเกณฑ์ของ องค์การอนามัยโลกหรือว่าของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยเราแนะนำให้นะคะแม่เนี่ยให้นมลูกจนถึงหกเดือนการที่เรากลับไปทำงานสามเดือนไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราจะ งดการให้นมแม่เลยนะคะ คือเราไปทำงานได้แล้วเราสามารถจะเก็บนมได้ค่ะนะคะแต่ว่ามันก็จะต้องมีสถานที่ทำงานก็จะต้องมีการเอื้อนะคะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเช่น การมีห้องให้กับแม่เพื่อจะบีบนมหรือว่าเก็บน้ำนมให้กับลูกเราอาจจะใส่ถุงหรือใส่กระติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะใส่ตู้เย็นแล้วก็กลับไปให้ลูกตอนที่เรากลับบ้านได้นะคะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสาเหตุหลักในเรื่องของความตระหนักของแม่เองด้วยว่านมแม่เนี่ยนะคะ มีประโยชน์สำหรับลูกมากที่สุดนะคะไม่ใช่เป็นอาหารเฉพาะทางด้านร่างกายนะคะนมแม่เนี่ยยังเป็นอาหารทางด้านจิตใจด้วยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะน้ำนมแม่นั้นเป็นน้ำนมที่ดีที่สุดที่จะใช้เลี้ยงทารกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราได้ทราบถึงวิธีการเก็บรักษาน้ำนมให้ได้คุณภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะท่านใดที่ยังมีข้อข้องใจสงสัยนะคะ หรือว่าต้องการแนะนำรายการเราค่ะ เราก็จะมีของที่ระลึกท้ายรายการที่จะมอบให้นะคะ เพียง สิบ ท่านแรกเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ